ทำอะไรคะตอนนี้
อ่าจะมาอัปเดตต้น ตัวผู้
สายพันธุ์อะไรคะเนื้อเยื่อ
อันนี้จะเป็นเอ่อต้นตัวผู้เป็น กานามี่เรด
กานามิเลส
กานามี่เรดอะหน่อมันจะดก คือหน่อจะออกรอบต้นเลย เราต้องถีบออกนี่ ต้นนี้ถีบออกไปสองรอบแล้ว ช่วงที่ถีบอะต้นจะไปต้องย้อนกลับไปดูคลิปก่อนอะต้นจะยังประมาณนี้อยู่เลย เนี่ยพอถีบออกปุ๊บต้นจะขยาย ก็ตอนนี้ก็ประมาณถังสีใบใหญ่แล้ว ตอนนี้โคนเท่าถังสีใบใหญ่แล้ว ต้นจะโตมาหน่อยแล้ว แต่ก็ยังคงมีหน่อออกมาอยู่นะ นี่ อ่ะมาดูใกล้ๆนี่ ยังมียังคงมีหน่อออกมานี่สองหน่อแล้ว นี่หนึ่งหน่อ นี่นี่นี่กำลังโผล่มาอีกหนึ่งหน่อ นี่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  นี่เนี่ย
เขียวๆนะคะอย่างนี้
เดี๋ยวก็จะรอหน่อไซส์เนี้ย ให้มันเท่ากำปั้นก่อนแล้วก็ค่อยถีบออก
โอ้
อ่า
บางคนเสียดายนะคะ แต่ว่ามันก็มีสาเหตุของการถีบออก
เราจะให้ต้นแม่โตก่อน เพื่อให้เกสร
อืม
ไม่งั้นก็ไม่ได้เกสรทันทีหรอก กานามี่เรดนี่จะมีปัญหาในเรื่องของหน่อเยอะที่สุดตอนนี้ชาวสวนก็ประสบปัญหาแบบเดียวกัน ก็คือต้องเอาหน่อออกทำไงก็ได้กำจัดหน่อออก
แล้วอย่าง อย่างนี้สมมติว่าเราออกปุ๊บแล้วเราไม่ได้ตอนเราไปลงดิน เลยได้ไหมคะ
หน่อที่ถีบอะเหรอ
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะยังไม่มีรากอะไรเนาะ
มัน ใช่ มันยังไม่มีโคน
เป็นหน่อลอยยังไม่มีโคน
ใช่มันยังไม่มีโคนที่จะสามารถแตกหน่อไอ้แตกรากได้
แตกออกมาเหมือน แตกออกมาคล้ายๆกับกิ่งที่มันงอกใหม่ประมาณนั้นนะคะ
เนี่ย
แต่ถ้าเราไว้ทั้งประมาณกำปั้นเขาก็จะจะต้องเอาออกกำจัดออก
อัปเดตให้ดู ใช่กำจัดออกไปเลย ไม่ไม่ต้องปล่อยไว้
ไม่ต้องเสียดาย
เพราะว่ามัน กานามี่เรดอ่ะจะไม่เหมือนกับเอ่อ กานามี่กรีนในชุดแรกในชุดแรกเป็นจะเป็นกานามี่กรีนที่นำเข้ามา หน่อจะไม่ไม่ดก แล้วก็ ให้เกสรดี แต่ ชุดหลังเนี่ยที่เอามาลงกานามี่ กานามี่เรดเนี่ยสามสี่ต้นเนี่ย โตก็โตช้าหน่อก็เยอะ แล้วปีนี้ไม่รู้ว่าจะออกเกสรหรือเปล่า ไม่รู้จะมีจัดหรือเปล่าด้วย ยังต้องลุ้นกันอยู่
คือง่ายๆว่ามีผลกับการผลิตเกสรให้เรานะ
เพราะว่า เกสรสำคัญมากในการที่เราจะทำผลผลิตในปีนั้นๆ
โอเคค่ะ อัปเดตเท่านี้
อัปเดตไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
บ๊ายบาย